พระคุณ มารดานามิคาสูงลำ ภูเขาเล่ากากนาพันว่า ยังต่ำจะเทียบทำ ไม่เท่าเล
เออ
ย
เออเออเออเงยก็ถึงจะยก ภูเขา ทั้งใหญ่ ทั้งกว้างก็เอามาคืนกระชากนะประชดนะประชาละท่านว่า ไม่ถึงนะได้คืนคุณท่านนะพระโพธิญาณก็ท่านได้ตรัส บรรยา
เมื่อจะเล่าเบื้องหลังเอ่ย
ย
นาเออนะนะ นะ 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 จะเล่าเบื้องหลังโยมฟัง ตลอดนับตั้งแต่เราคลอดออกมาเป็นกายกว่าจะถึง วันนี้มันมีจุดหมายกว่าเรา จะได้เอาเติบโตมา
เงยก็เมื่อเจ้าเป็น ทารกเจ้าตกถึงฟ้ากโยนความลำบากให้กับแม่ทอง
โอ้ให้กับมารดาเนี่ยนะ
ให้กับแม่ทองผู้เป็นมารดานี่แหละ
อ๋อครับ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 
ก็โยนความลำบากให้กับมารดา แม่ต้องเอ็นกาย กก กก กกกก แม่ต้องเอ็นกายโอ้ยยังกายา ยังน้อย นั้นนา ตั้งสิบกว่าวั
เออ
น
เออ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  เงยอีกไงยังน้อยนางนาตั้งสิบ กว่าวัน ไม่เปลี่ยนไฟฟืนไม่อยู่ ไฟชุดน่ะลำบากเพราะบุตรน่ะที่คลอดกลางบ้านไฟร้อนสุมลมน่ะไม่ทนกัดฟันนะโอนาสงสารนะสนีกังไล
อ่ะยกเท้าแม่ออกแล้วใครมีผ้าเช็ดให้แห้งเช็ดเท้าแม่ให้แห้งเลยคนไหนเช็ดได้ก็เช็ดต่อเลย
น้ำแบ่งกันไป
ส่วนน้ำเอาแบ่งใส่ขวด ให้ลูกๆนั้นนำไป
ไปอาบ
ผสมกับน้ำแล้วอาบ นะน้ำที่อยู่ในถาดเนี่ยเอาตักใส่ขวดแบ่งไปคนละนิดคนละหน่อย
เป็นน้ำมงคล
เพื่อไปผสมกับน้ำและให้เรานั้นได้อาบลดศีรษะลงมาเลย นะเป็นน้ำล้างเท้าพ่อล้างเท้าแม่เนี่ยเป็นน้ำพุทธมนต์ยิ่งกว่าพระองค์ใดในโลกนี้อีกเนาะ เออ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 เอยหัวอกนะของแม่ จะมีใครเหมือนบางคนเกือบเดือนว่าจันได้ ออกไป ต้องทิ้งไฟเผาก็นะเพราะเราใช่ไหม อย่าลืมกันให้ได้คุณบิดรมารดา
เอ้ยถนอมกล่อมเกียงแม่เลี้ยงลูกอ่อนถึงลูกจะอ่อนแล้วก็แม่ไม่เอื้อมนาลา โอสาฟูมฟักปกปากรักษา ชื่นหูชื่นตาด้วยรักลูกของตัว
เออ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 รักลูกของตัวก็ทูลหัวทูลเกล้าอาบน้ำป้อนข้าว วัน ละสามหนจะเหนื่อยจะยากลำบากลำบนเอาแม่ไม่เคยบ่นนะลูกเลยสักคำ
ได้ยินลูกอ้อนแม่ไม่ได้ผ่อนนอนพักอุ้มลูกไว้ บนตักก็ตั้งแต่เช้าจดค่ำนะขึ้นชื่อว่างานแม่ทองไม่เป็นอา
ทองก็ต้องเป็นขี้นี้ขี้ข้ากูเงิน เขามาเสียดอกให้เขา แม่ยอมทนเสียให้ดอกเบี้ยกินเอาถูกแพงเล่าแล้วแต่เงินตรา
พระคุณพ่อแม่พระคุณ ของแม่ทองสุจพันธ์ ละนาลูกชายบวชหนึ่งพรรษา ยังว่ามีสมก็ได้เทียบเปรียบถึงเอาหยดหนึ่งน้ำนม เราควรเชิญชม อุ้มชูไว้ไทยสิบสองสิงหาก็วันแม่ราชินีหนึ่งครั้งหนึ่งปี ก็มีหนึ่งหนแต่แม่ทอง ขาวพิมาย เป็นแม่ของลูกๆกันทุกๆคน
เป็นยังไง
ขอ ให้ลูกทุกๆคน
ทำยังไง
อย่าเป็นคน ลืม พระคุณ
โอ้ สาธุมาตาปิตุอุปัฏฐานังเอตัมมังคารพุตตมัง หนึ่งในทั้งหนึ่งในมงคลทั้งสามสิบแปดประการที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ ว่าบุคคลใดนี้ที่ได้ดูแล เลี้ยงดูบิดามารดาด้วยความเอาใจใส่ท่านเลี้ยงเรามาให้เราเลี้ยงท่านต่อแม้วันนี้โยมพ่อรอดไม่อยู่แล้ว
ครับ
เราก็ไม่ได้เลี้ยงทางกายแล้ว
ครับ
วันนี้ลูกๆได้ทำหน้าที่คือเลี้ยงพ่อทางวิญญาณ
โอ้สาธุ
ทำบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลในตรงนี้ไปให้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 กับพ่อรอด
ครับ
เนาะ
เอาละเนาะตอนนี้เมื่อเรานั้นได้ส่งวิญญาณแล้วเราก็จะมีศิลปินในทีมงาน
ครับ
มาร่ายรำเพื่อส่งดวงวิญญาณให้แม่ขยับขยายนั่งลูกๆหลานๆก็ขยับขยายสถานที่ตรงนี้
ครับ
แต่ถ้าลูกๆคนไหนจะขอพรกับพ่อรอดอีกก็จุดธูปคนละหนึ่งดอกอธิษฐานบอกท่านให้มาชมนางฟ้านางสวรรค์ไล่รำ
เนาะ ครับ
แล้วก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พร้อมด้วยอวยพรให้กับลูกๆหลานๆด้วย
ครับ
เอาจุดธูปคนละหนึ่งดอกขอพรพ่อเลย
ครับ
นะจะได้ศิลปินร่ายรำในชุดนี้
โยม
ครับ
ที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่หมอลำเด้อ
ไม่ใช่เหรอ
ลิเก
อ๋อ
โยมเป็นทางภาคกลาง
ครับ
นะถ้าเกิดทางภาคอีสานเขาจะเรียกหมอลำเนาะ
เออนะโยมเอาโต๊ะตัวนั้นมาวางพื้นเก่าเดี๋ยว พระลูกลงไม่ได้ <laughs> โอ้เอาขาโต๊ะหนีเราจะไปเข้าห้องน้ำก็ไปไม่ได้ หลวงพ่อวะเนาะ คนไหนก็อย่าลืมด้วยนะจุดธูปปักไว้ที่อาหารด้วยเนาะให้โยมพ่อวิญญาณพ่อรอดนะข่าวพี่ไมายมาชมการไล่ลำและมาเสวยอาหาร
ครับ
ที่ลูกๆนั้นได้เตรียมมาไว้พร้อมแล้ว
ครับ
เนาะจะให้ศิลปินไล่ลำตรงนี้ ลูกๆหลานๆก็จัดสถานที่แป๊บหนึ่ง นะ
ลูกๆหลานๆก็ปักได้เลยบอกกล่าวซะตรงนี้เนาะเพราะว่า จะได้มีนางรำของเรานางเอกวอนวาวอน นี่ นั่น เรียกว่าเป็นลูกกตัญญู
ครับ
หาเงินที่จะส่งตัวเองเรียนตอนนี้เรียน ปริญญาตรีอยู่มหนึ่ง
นาฏศิลป์
ครับ
เอาเรียนนาฏศิลป์อยู่
ครับ
นาฏศิลป์การร้อง
การลำ
อ๋อนึกว่าการร้อง
ครับ
ครับครับ
มาอยู่แถวอีสานบ่อยๆก็ว่าจะให้หัดหมอลำแล้ว
ครับนี่น้องวอมนี่ก็เป็นเด็กกตัญญูนะครับ
ครับ
แม่นี่ไม่สบาย พิการทางด้านสมองตอนนี้กำลังฟื้นฟูสมองอยู่แม่อยู่ที่บ้าน
โอ้ครับ
ครับ
ครับส่วนน้องใบหม่อนนี่ก็แม่ประสบอุบัติเหตุพร้อมกับน้องใบหม่อน
อ๋อ
รถชนทำให้แม่เสียชีวิตคาที่
ครับ
สูญเสียผู้เป็นแม่ไปแล้วเหมือนกัน
นี่ก็เป็นเด็กกตัญญูส่วนน้องใบหม่อนวันนี้อาจจะลำ ไม่ค่อยสมประกอบก็ต้องขออภัยโยมเพราะว่าขายังฝังเหล็ก
พูดไม่สมประกอบ
ครับ
ขาฝังเหล็กอยู่
อ๋อครับ
ระบำที่จะนำเสนอในวันนี้เขาเรียกว่าระบำฉายกิจ
ครับ ครับ อ๋อระบำฉายกิจ
ครับเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมของทางภาคกลาง
ครับโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ครูบาเฉลาโฟโต้นะท่านได้ให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยอนุรักษ์กันเข้าไว้
ครับ ครับ
ไม่ให้จางหายได้ช่วยจัดการจำรงเข้าไว้
ครับ
วัฒนธรรมอ่ะเดี๋ยวชมก่อนที่จะชมให้โยมปรบมือเป็นขวัญกำลังใจหน่อยแล้ว เดี๋ยวชมการไร่รำได้นะโอกาสนี้เจ้าค่ะ กับทีมงานพระเดชพระคุณหลวงพ่อครูบาเฉลา
ขออัญเชิญจิตตดวงวิญญาณของคุณโยมพ่อรอดขาวพิมาย เด็กชายสมปองขาวพิมายเด็กชายสุเทพขาวพิมายเด็กชายกุหลาบขาวพิมาย ปู่อินย่าอัวตาพินยายบุญมาตาซื่อ รับชมการไล่ลำจากน้องใบหม่อนวันธนา และก็น้องวอม เพื่อเป็นการ บูชาคุณบิดามารดาบูชาคุณของพ่อรอด ในวันนี้เพื่อบูชาดวงจิตตวิญญาณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดวงจิตตวิญญาณของบรรพบุรุษทั้งหลายจากทีมงานพระเดชพระคุณหลวงพ่อครูบาเฉลาโฟโต้
มี
น้องชุดสีม่วงนี่ก็คือน้องใบหม่อนวัฒนา
ครับ
นะส่วนน้องชุดสีขาวก็คือน้องวอม
ครับ
ครับ
มีงานต้องการนิมนต์พระ ไปแสดงพระธรรมเทศนาในงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานพระเทศสอนนาค ทำขวัญ งานแจง
ครับ
งานหา หรือประสงค์ในงานใดๆที่โยมคิดว่าทีมงานครูบาเฉลานั้น
ครับ
ไปแสดงพระธรรมเทศนาได้ชุดนี้ มีโอกาสก็ติดต่อสอบถามได้เรื่องสนนราคานั้น ไม่ต้องมาคุยกัน
ครับ
เพราะว่าเราเป็นพระนักเทศรุ่นใหม่นั้นไปโปรดโยมได้มีเท่าไหร่ก็ถวายตามกำลังศรัทธาได้
ครับ นี่เขาเรียกว่าระบำฉายกิจ นะเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมของทางภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
ครับ
ครับ
ยังไงก็ฝากติดตามทางด้านช่อง YouTube
ครับ
ส่วนโยมคนไหนจะติดตามช่อง YouTube ทีมงานพระเดชพระคุณหลวงพ่อครูบาเฉลาก็นำโทรศัพท์มาให้อาจารย์พานุวัฒน์อาจารย์เคลียร์ได้เลยตอนหลังจากจบเทศ
ครับ ใครมีโทรศัพท์มี YouTube เอามาให้ได้เลยโยมเดี๋ยวกดให้
นะช่วงหลังหลังจากจบเทศนะเอามาให้อาจารย์
ครับ
เคลียร์อาจารย์พานุวัฒน์ได้เลยเดี๋ยวนำโทรศัพท์มาเดี๋ยวกดติดตามให้ได้
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่าใช้จ่ายบางคนไม่มีเน็ตเดี๋ยวอาจารย์พานุวัฒน์ฟรีให้อีกครับ
ฟรีเฉพาะที่นี่นะ
ครับ
<laughs>